ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่สำคัญหลายก็คือเรื่องของสิ่งของบ่ว่าสิเป็นของกินของใช้รวมถึงกำลังใจนะคะโดยทั้งแนวนาและก็พี่น้องประชาชนที่อพยพในตอนนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อทุกๆคนนั่นเองเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศที่จังหวัดยโสธรค่ะกับการจัดคาราวานน้ำใจหลั่งไหลซอยพี่น้องชายแดน บอกเลยค่ะว่าแน่นที่ศาลากลางเร่งระดมส่งท้ายก่อนปิดค่ะ บรรยากาศที่บริเวณโดมข้างหอประชุมจังหวัดยโสธรศาลากลางจังหวัดยโสธรเต็มไปด้วยความประทับใจจากพลังแห่งการให้ที่พี่น้องชาวยโสธรทยอยลำเลียงความซอยเหลือค่ะทั้งข้าวสารอาหารแห้งของใส่ที่จำเป็นมารวมบริจาคอย่างบ่ขาดสายเพื่อส่งกำลังใจให้ทหารผู้กล้าและผู้ประสบภัยจากสถานการณ์ความบ่สงบชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีชาวอำเภอทรายมูลนะคะได้รวบรวมสิ่งของเพื่อนำมาสมทบกับทางจังหวัดซึ่งก็ได้มีการขนสิ่งของมาเป็นจำนวนมากเต็มคันรถบรรทุกหกล้อถึงสองคันโดยทางเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนค่ะได้ระดมกำลังซอยกันลำเลียงนอกจากนี้ยังมีธารน้ำใจจากชาวอำเภอคำเขื่อนแก้วที่ได้ส่งมาสมทบอีกจำนวนหนึ่งคันโดยตลอดทั้งมือค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะนายชาญชัยสอนศรีวิชัยค่ะพร้อมกับนายขันชัยทันทีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดตลอดจนคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ท่าให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ โดยคาดว่านะคะในวันที่สิบหกธันวาคมค่ะก็คือเอ่อเมื่อวานนี้นะคะจะเป็นมือสุดท้ายของการเปิดรับบริจาคก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเร่งจัดส่งสู่พื้นที่ชายแดนซึ่งจะมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากค่ะมาร่วมบริจาคเพิ่มเติมเนื่องจากหลายคนมีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความห่วงใยต่อผู้ประสบภัยตามแนวชายแดนจึงอยากส่งกำลังใจไปให้ทางด้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกภาคสองค่ะได้สรุปสถานการณ์ตั้งแต่หกโมงแลงของวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาพบว่ามีการปะทะกันโดยอาวุธหนักหลายพื้นที่ยุทธศาสตร์โดยเฉพาะช่องอานมาและช่องบกที่มีความตึงเครียดสูงรวมถึงมีการปรับใส่โดรนในการโจมตีบริเวณผ่านหินแปดก้อนและสายตะกูโดยแม่ทัพภาคที่สองค่ะได้สั่งการเข้มงวดในการควบคุมส่งออกเชื้อเพลิงและระงับสัญญาณโทรศัพท์บริเวณด่านถาวรช่องเมกที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อป้องกันความมั่นคงและขอให้พี่น้องประชาชนค่ะมั่นใจนะคะว่ากองทัพพร้อมปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ